ลุงฮะ
อ๋อ
เอ็มนี่ขบักมันก่อนแล้วอ่ะ
อืม
คือไม่ติดคือ
สำหรับวันนี้นะครับเป็น
ที่มันจะเสียเลยค่ะ
ไก่บ้านนะครับไก่บ้านที่เรา เอากระดูกเอากระดูกบางส่วนแล้วก็เอาเนื้อบางส่วนนะครับมาทำเป็นต้มยำนะครับต้มยำปะ
ต้มยำ
ต้มยำเนาะ นี่นะครับ อันนี้เนื้อ เนื้อที่มีเป็นแบบกระดูกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็มีเนื้อเยอะนะมีเยอะบางส่วนนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราไปทำเป็นผัดเผ็ดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราทำเป็นต้มยำไก่บ้านครับ อือหือ
กินได้มันป๊อปไม่ว่า มาแล้ว
นี่เราก็จะใส่พวกเครื่อง เอ่อหอมแดงนะครับแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะกรูดยังไม่มาแล้วอุ้ม
ใช่ เดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวไก่ขึ้นก่อนครับท่าทางจะ เกรียมแล้วครับตอนนี้
มันไม่ได้ไหม้ใส่กระดาษ
โอ้น้ำเดือดแล้วอุ้มใส่ไก่เลย
เอามือเลยนะ
อืม ทำไมอันนั้นอ่ะ
เพราะว่าไปก็เหลือเนื้อเยอะเหมือนกันนะ
โอเค อ่าเราจะมีน้ำ
กินดีๆลูก
ต้มต้มยำไก่บ้านกินแล้วครับวันนี้
แต่มันไปที่ยังไม่ไปเลยเนี่ย
อืมขมักขมุ่นกันน่าดูเลยครับครัวนี้ครับตอนช่วงวันฝนตกเลยครับ เย็นๆแบบนี้เราก็เริ่มทำกับข้าวกับปลากินกันแล้วนะครับ เมนูวันนี้ที่บ้านเราก็จะมีไก่ทอดแล้วก็ เป็นผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับแล้วก็ต้มยำไก่บ้านนะครับ
นี่ค่ะ
ครับอืม
เดี๋ยวพริกก่อน พริกใบมะกรูด
กำลังง่วนกันเลยครับเนี่ยตอนนี้ในครัว โหไก่กระทะนั้นใหญ่มากเลยนะ กี่อันนะอ้อย
หมดอ่ะ เก้าอัน
น้ำมันมันหวดแล้วป่ะนะ
น้องแค่ดีแล้ว
ทั่วทั่ว
ป๋า
ครับ
ป๋าดูพี่แข่งเขา
โอ้โหหล่อ เยี่ยม ฝนตกอย่างนี้ก็ต้องหารองเท้าใส่ใส่หมวกใส่หมวกนะครับป้องกันการเป็นหวัดด้วยนะครับถ้ามีเด็กๆนะครับ
ใบมะกรูดเหรอจ๊ะจ๊ะ
อืม อืมได้ มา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 
ผักเยอะๆอร่อย